มา
โอ้ย เฮ้ยนี่กำลังตะลึงในความงามของฉันอยู่ใช่ไหมล่ะ
เขาเรียกคีตะมา test เสียงเหรอ
เจ๋งเนอะนี่เราจะได้มีเพื่อนเป็นนักร้องดังแล้วนะเนี่ย
คนส่วนใหญ่ก็เป็นซะอย่างเงี้ย ปากบอกจะอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ผมว่าเอาเวลาไปท่องพยัญชนะให้ครบก่อนดีไหม
คนอื่นเขาจะทำดีกันจะมาขัดขาเขาทำไม อ๋อ รู้ว่าตอนเด็กๆเนี่ยพ่อแม่ไม่ได้อุ้มใช่ไหมถึงได้เป็นอย่างเงี้ย
ฝัน ให้ไกล ไปให้สุดทางคีจองมุน
อ่ะ ร้องเพลงเกาหลีนะ ก็ต้องมีชื่อเพลงเกาหลีสิ
ผมก็ไม่ได้เกลียดน้ำขิง ผมเกลียดคนที่อยู่ข้างน้ำขิง
ประเทศไทยใส่ชุดไทยมันประหลาดตรงไหน
ทำไมคนไทยด้วยกันต้องมาว่ากันเองด้วย